เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในแมปปรสิตนะครับผมโอเคนี้ซึ่งจะเป็นการเอาชีวิตรอดจากวงจรปรสิตทั้งหลายแหละที่เราจะโดนแบบปรสิตเข้าที่ร่างกายเท่าที่ผมดูมานะยังยังไม่มีการรักษาได้นะทุกคนก็คือแบบมันก็คือตุยเลยนะครับผมเห็นปะวงจรชีวิตของปรสิตนะครับผมซึ่งปรสิตนี้คือมันจะแบบพูดง่ายๆมันเหมือนเชื้อโรคที่จะเข้ามาเติบโตในร่างกายเรามันเข้ามาแล้วมันเติบโตโอ้โหตุยอย่างเดียวนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอ้อันนี้คือตัวปรสิตแน่นอนก็ผมว่ามันคือปรสิตอุ๊ยไอ้เหี้ยเข้ามากูยังไม่ทันทำอะไรเลยโดนปรสิตแดกแล้วเอ้าเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยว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 โอ้ my god โอ้ my god ตัวเริ่มเขียวแล้วช่วยผมด้วยเขาจะฆ่ากูหรือเขาจะช่วยกูวะเนี่ย หงอยปรสิตมึงหงอยิงแม่ง ยิงยิงแล้วทำไมกูไปยิงพื้นทำไมวะเนี่ยมันยิงยากขนาดนั้นเลยเหรอตุยไปหนึ่งเว้ยกำลัง reload magazine อันนี้คืออะไรโอ้ my god โดนปรสิตตัวใหญ่มันจะฆ่าฉัน ปรสิตแดกโอ้ no แล้วทำไมกูได้เข้ามาอยู่ในห้องนี้กินแม่งให้หมดเลยไม่แล้วคืออะไรครับเนี่ยทำไมมีแต่ความวุ่นวายกันเอาเอาเอา ยิงยิงหมดอ่ะกูยิงหมดอ่ะใครเป็นปรสิตอ่ะกูยิงหมดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหลบก่อนในนี้มีใครบ้างวะเนี่ยเสียงโอ้เสียงแย่งร้อนอ่ะ เออคนหนีดีกว่าแล้วทุกคนดูตัวผมสีเขียวแล้วทุกคน ผมไม่ได้เป็นไรนะเพื่อนๆผมแค่แบบ เฮ้ยโอ้โห ผมแค่เป็นไข้นิดหน่อย ก็คือก็ต้องวิ่งแบบนี้เหรอแล้วก็กำจัดปรสิตพวกนี้ไปอ๋อรถเข้าหน้าเข้าหลังกูคือเรียบร้อยไม่น่ารอดนะครับผม เดี๋ยวนะ ยายายาเราไม่ทำร้ายกันเราไม่ทำร้ายกัน นี่ยากโอ้อันนี้คืออะไรเอ่ยได้อะไรหรือเปล่านะทุกคนห้าเหรียญสปิริตแล้วกูมีอยู่กี่เหรียญพอก่อน ประตูประตูประตูออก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 โอ้โหแล้วเสียงปืนเสียงปืนมึงลั่นเกินใครยิงวะเนี่ยคือมีที่รักษาผมไหมอะรถปรสิตไล่ล่าโอ้ยโอ้ยไอพวกปรสิตทั้งหลายแหละกูยิงมึงอะโอ้โหเรียบร้อยปรสิตออกจากร่างแล้วมันก็จะกินเหล่าทุกคน ทางที่ดีคือเราพยายามอย่าให้เจ้าพวกปรสิตพวกนี้เข้ามาใน ร่างกายเรา ปรสิตมา อย่าอย่าอย่าไอปรสิตหลบหลบหลบปรสิตอยู่โอเคใครโดนกินบ้างวะเนี่ย โอ้โห เสียงเกมอะไรกันครับเนี่ยเสียงดังเกินคือเราเราต้องไปเอากล่องอยู่ไหนมาวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเป็นภาพสเก็ตบอกเราอยู่ว่าเราต้องไปเอากล่องมาใส่นะทุกคนกูต้องไปเอากล่องอยู่ไหนมาเนี่ยตรงนี้ชั้นสองเรายังไม่เคยไปปรสิตจะเกิด ยิงทะลุกระจกได้ไหม <laughs> ยิงไม่ได้ อันนี้คืออะไรการยุติอำนวยความสะดวกต้องเลยไปตรงนี้เอากล่องเอาได้ไหม ไม่เอากล่องไม่ได้ปะ โอ้โนมันเอากล่องไม่ได้ทุกคนนี่หรือเปล่ากล่องตรงนี้หรือเปล่าอ่าอ่ากูต้องทำไงครับเนี่ยกูถึงจะได้กล่อง โอ้โนเดี๋ยวเราต้องวิ่งสำรวจทางไปเรื่อยๆก่อนทุกคนหมดแล้วข้างล่างนี่มึงคาราคาซังอะไรกันจังวะ ปรสิตปรสิตเยอะมากเฮ้ยไอตัวนี้เป็นนี่แล้ว กำจัดกำจัดกำจัด อืมยิงหัวมึงอะ เฮ้ยปืนพกจะไปสู้ปืนยาวกูคิดอะไรของกูอยู่วะเนี่ยไอ้นี่จะตายแล้วปรสิตจะออกมาแล้วเออมึงเข้าไปโอเคถือว่านายทำดี นายเข้าไปอยู่ทางตรงนี้เสียงปืนดังจัดวะ ทำอะไรกัน โอ้ แม่งยิงอย่างเดียวกูยิงไม่หมดอะตรงนี้มีกล่องเหรอไอ้ตรงนี้มีกล่องเราต้องเอากล่องตรงนี้ออกไปใส่อ๋อ เดี๋ยวเราลองขนลังไปใส่ดิ ว่าเราจะได้เหรียญได้อะไรหรือเปล่ารับลังอะถ้ากูจะรับไปสองลังเนี่ยได้ไหม หรือมันให้รับแค่ลังเดียววะเฮ้ยมันให้รับแค่ลังเดียวอ่ะอุ้ย ได้เยอะอยู่ เอาลังไปใส่เยอะๆ เราต้องการเท่าไหร่นะห้าเหรียญเนาะชุดไอ้นั่นนะสามร้อย เอช พี อ่ะคือน่าสนใจนะชุดสามร้อย เอช พี ให้แบบให้มีเรามีเลือดเยอะขึ้นเนาะเอาไปสักห้ารังแล้วกัน ตอนนี้เรามีอยู่สามกล่องแล้วนะคุณโอเคอีกกล่องนึงก็อยากได้ปืนไอ้นี่มากเลยอ่ะมันจะหมดหรือเปล่า ไหนลองดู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 ปืนนี้ดิ teleport อะไรเนี่ย teleport ไปไหนครับเนี่ย อ่า กลับเข้ามาแล้วรังกูหายอ่าดูนี่นี่โบนัสสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ห้าเหรียญสปิริตอันนี้ก็ห้าเหรียญสปิริตกัน กูต้องไปเอารังมาแล้วข้างนอกแม่งยิงกันยับ มึงยิงอะไรกันขออนุญาตปิดเสียงคือพวกมึงยิงกันแบบบ้าระห่ำเกินไม่ต้องการได้ยินเสียงพวกมึงแล้วเอากูโดนปรสิตแดกผมโดนปรสิตแดกแล้วผมใกล้ตุยแล้ว อีกช่วยผมด้วย จะกัดคอคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า จะกัดคอคุณก่อนจะเราลังไปส่งก่อนถึงเราจะเป็นปรสิตแต่เราก็มีหัวใจ ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับผม มึงเอาลูกซองมายิงยัดกูเลยเหรอกัดมันลูกพ่อ พ่อเลี้ยงไว้ในตัวแล้วลูกพ่อเองก็กัดมัน กัดมันให้ตุยไปซะเฮ้ยใครเข้ามาใหม่วะอุ้ย กับปรสิต ปรสิต ยิงอ่ะกูยิงอย่างเดียวอ่ะต้องออกด้านนอก นะครับผม ตรงนี้ มึงอย่ายิงกูนะกูไม่ได้เป็นอะไรนะเอาแล้วแล้วทำไมทุกคนเดินหยุดเดินติดกันหมดเลยอ่ะกูจะเป็นอะไรหรือเปล่า slow motion slow motion คือวันนี้กูจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่เนี่ยกูมาเก็บลังกล่องกระดาษเนี่ยกูจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่จำไม่ผิดมันน่าจะลังและเหรียญหรือเปล่าวะเออขอเก็บเก็บไปให้มันเต็มนี่อย่าปรสิตอย่ามากัดกูแถวนี้นะ หน่อยนะกูบอกไว้ก่อนคือกูก็ตั้งใจที่จะแบบโอ้โหพยายามทำเก็บกล่องอะไรทำงานที่เป็นสุจริตแต่ไอ้ปรสิตมันก็มาขัดขวางอะ <laughs> ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ เราต้องเก็บกล่องกระดาษเนี่ยกล่องไม้เนี่ย ไปส่งดูดิเห็นเขายืน เอ เอฟ เค อยู่นานกันเหมือนเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ my god กูกูทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป กูไม่ได้ให้ต้องการให้มึงมาไล่ฆ่ากูมันอยู่ที่นี่มันคืออะไร โอ้ my god ใครช่วยกูด้วยบ้างใครช่วยกูได้บ้างโอ้ no ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยโอ้ my god อัดมันลูกพ่อกูเอากล่องมาใส่เพื่อที่กูจะได้ปรสิตออกมาไม่ต้องการกูบอกแค่นี้ว่ากูไม่ต้องการปรสิตก็อยู่ส่วนปรสิตไปดีดูด้านหลังก่อนมองหลังก่อนเดี๋ยวมันวิ่งมาอุ้ยนี่ไงตายคนนั้นมึงตุยไปฮ่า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 ตุยไป กูจะขออยู่ตรงนี้แล้วกัน นะครับผมเราสร้างความเดือดร้อนแล้วเราอย่าอย่าอย่าไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นคนปล่อยตัวนั้นออกมาปล่อยไว้นิ่งๆนะครับผมมันโดนรัวๆกันอะโดนรัวๆโดนไล่อะเดี๋ยวเออมันมีที่เอากล่องไปใส่ด้านในดูดีว่ามันมีแต่ว่ากูขอร้องอย่าเย้าพวกสปีลงสปิริตออกมาให้กูนะที่เรากล่องไปได้เท่าไหร่นะครับแค่ว่าวิ่งไปแล้วไปเจออ่าสปิริตดักแดกนะครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวถ้าเอาไปสิบสิบกล่องได้เราก็จะเอาไปสิบกล่องทุกคนโอเคแปดแล้วไม่นับอันแรกดิมีแค่เจ็ดกล่องตอนนี้อันแรกมันเป็นปรึนส์นะครับผมเป็นกันกันแล้วมันคือทุกคนดูดิมันพยายามไล่ฆ่ากันอะโอเคสักรังหนึ่งได้ปะสักรังหนึ่งได้หรือเปล่าเอ่ยได้เก้ารังนะครับผมไปเข้าไปไอ้หนุ่มโดนไล่กูไปเลยกูไปเลยผมไม่รู้นะผมผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเลยผมใครเป็นคนปล่อยเขาออกมาผมก็ไม่รู้นะทุกคนคือโอ้ยนี่ไงใส่รังตรงนี้นี่นี่ไงห้ากล่องเท่ากับหนึ่งสปิริต ไอ้เหี้ย อ๋อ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  คือกูต้องอัญเชิญสปิริตออกมาเหรอไอ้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 สปิริตมาสปิริตมา spirit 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 ยิงหมดอะโดนเพื่อนโดนอะไรกูยิงอย่างเดียวอะคือเราต้องฆ่าสปิริตเหรอแล้วเราจะได้เหรียญเหรอเพราะว่ามันเข้าตัวมึงไปแล้วอีหนู <laughs> เดินมาทำไมมันอุ้ยอุ้ยไอ้ ไอ้โอ้ ติดโอ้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  my god มันมีตัวอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันวุ่นวายจังโรคนี้โอ้ ตัวเดินตามตูดมา ขออนุญาต reload ก่อนมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์ยิงโดนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ no ตัวฉันเริ่มเขียวแล้ว ฉันผมแค่เป็นหวัดนะทุกคนเชื่อใจผมผมแค่เป็นหวัด แค่เป็นไข้อักช่วงนี้อากาศหนาวหน่อยเข้าไปอยู่ข้างในก่อน เออเออทำความดีเพื่อคนอื่นบ้างเออ เพื่อไม่ให้มันออกไปกัดคนอื่นเออปรสิตทั้งหลายเนี่ยมันต้องการกี่เหรียญวะ ห้าเหรียญปรสิตแล้วเหรียญปรสิตกูต้องเอามาจากไหน เนี่ย โอ้แล้วดูแผงวงจรอะไรเนี่ย วงจรชีวิตของเจ้าพวกปรสิตทั้งหลายแหละเนี่ยมึงจะเป็นปรสิตเหรอมึงจะมึงจะเป็นหนอมึงจะเป็นหนอ ยิงมึงอะ reload reloading reload reloading reload ทำไมมันไม่ตุยอะผมก็ยิงมาแล้วนะนี่คืออะไรเอ่ยนะ หยิบได้หรือเปล่านะ อันนี้คืออะไรเอ่ยกดทุกปุ่มอะแล้วมือบอลซะด้วยดิ โอ้ มันคืออะไร โดนน้ำทับหัวตุย โอ้ my god ประตูประตูประตูมันมีปรสิตมันมีปรสิตกูช่วยอยู่เพื่อนกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ ปรสิตแดกกูอีกแล้วทุกคนมาไอตัวพวกนี้เดี๋ยวกูล่อมันเข้ามาอยู่ด้วยอะมาเออมึงอยู่กูนี่แหละมามัง เอื้อ ผมสละชีวิตให้แล้วทุกคนอย่าให้ประตูเปิดนะมันอยู่ข้างในไปไอตัวนี้ใครปล่อยออกมาก็ไม่รู้ แล้ววัดไอ้พรอกวัดไอ้พรอกใครปล่อยนายออกมาเอ่ยไม่รู้ฮะไม่รู้ใครปล่อยผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้อย่างเดียว ตรงนี้แหละเห็นกับตาเลยใครปล่อยออกมาไม่รู้นะทุกคนกูก็ไม่รู้นะจ๊ะอันนี้มันต้องการอยู่เท่าไหร่เอ่ยต้องการสิบเหรอแล้วเราได้ปรสิตออกมาแล้วเราไปทำอะไรวะเราได้ปรสิตออกมาแล้วเราไปทำอะไรวะอ๋อไม่ถ้าเราฆ่าปรสิตได้เราอาจจะได้เหรียญปรสิตไงเอาไปซื้อชงซื้อชุดซื้ออะไรก็ว่าไปนะทุกคนโอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมันนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมต้องขอไปด้วยที่ผมหายไปนานนะทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปทุกวันแล้วนะครับผมผมขอสัญญาไว้เลยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย